ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองตัดหวายลูกนิมิตณวัดอู่สำเภาทองหรือวัดหกหลุมหมู่ห้าบ้านหกหลุมตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย งานเริ่มวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญจองมีดตัดหวายลูกนิมิตและรูปเหมือนหลวงพ่อผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ห้า และ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด สอง เก้า สาม สอง แปด สอง สาม สี่ สาม เจ็ด งานนี้ทางวัดคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชนข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ร่วมกันจัดงานอย่าลืมอย่าลืมวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดอู่สำเภาทองหรือวัดหกหลุมหมู่ห้าบ้านหกหลุมตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยและมีมหรสพชมฟรีตลอดงานอย่าลืมอย่าลืมไปทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้กันให้ได้นะครับ
กลิ่นธูปควันเทียนที่ไหน
ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองตัดหวายลูกนิมิตณวัดอู่สำเภาทองหรือวัดหกหลุมหมู่ห้าบ้านหกหลุมตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย งานเริ่มวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญจองมีดตัดหวายลูกนิมิตและรูปเหมือนหลวงพ่อผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ห้า และ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด สอง เก้า สาม สอง แปด สอง สาม สี่ สาม เจ็ด งานนี้ทางวัดคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชนข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ร่วมกันจัดงานอย่าลืมอย่าลืมวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดอู่สำเภาทองหรือวัดหกหลุมหมู่ห้าบ้านหกหลุมตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยและมีมหรสพชมฟรีตลอดงานอย่าลืมอย่าลืมไปทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้กันให้ได้นะครับ
กลิ่นธูปควันเทียนที่ไหน
ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองตัดหวายลูกนิมิต ณ วัดอู่สำเภาทองหรือวัดหกหลุม หมู่ห้าบ้านหกหลุมตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย งานเริ่มวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญจองมีดตัดหวายลูกนิมิตและรูปเหมือนหลวงพ่อผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ห้า และ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด สอง เก้า สาม สอง แปด สอง สาม สี่ สาม เจ็ด งานนี้ทางวัดคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชนข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ร่วมกันจัดงานอย่าลืมอย่าลืมวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดอู่สำเภาทองหรือวัดหกหลุมหมู่ห้าบ้านหกหลุมตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยและมีมหรสพชมฟรีตลอดงานอย่าลืมอย่าลืมไปทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้กันให้ได้นะครับ
กลิ่นธูปควันเทียนที่ไหน